สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นางแบบสาวบินลัดฟ้าสู่อเมริกา ร่วมแข่งขันไตรกีฬาสุดยิ่งใหญ่ สมกับเป็นสาวรักสุขภาพ ไม่แปลกที่แม้ปัจจุบันจะเข้าเลขสี่ยังคงสวยแซ่บคงกระพันไม่เปลี่ยนสำหรับโมเดลสาวแถวหน้าของวงการโยยศวดีหัสดีวิจิตรที่ล่าสุดตัดสินใจเหินฟ้ามุ่งสู่อเมริกา เพื่อเข้าร่วมแข่งขันไตรกีฬาล่าสุดโยยศวดีได้เดินทางถึงอเมริกาแล้วเรียบร้อยอยู่ในช่วงพักผ่อนเตรียมร่างกายลุยกีฬาครั้งใหญ่ โดยสาวโยได้เขียนเล่าเรื่องราวผ่านอินสตาแกรมว่า วันนี้อากาศที่ แอล เอ ดีมากค่ะ ยังไม่หนาวมากแต่น้ำทะเลหนาวสุด สิบห้า องศาที่จะต้องว่าย การเดินทางเข้าอเมริกาไม่ยากเลยค่ะ เตรียมผลตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผลตรวจสุขภาพ Fit to Fly และใบวัคซีนที่มีชื่อภาษาอังกฤษแค่นั้น โยไม่มีวัคซีนพาสปอร์ตทำไม่ทัน ให้ที่เราไปฉีดออกใบภาษาอังกฤษให้ใช้แทนได้ค่ะ และก็ผ่าน immigration มาได้เลย มีสัมภาษณ์ตามปกตินิดหน่อยว่ามาทำอะไรที่นี่ แต่โยมาที่นี่ทุกปีเว้นปีที่แล้ว ก็เลยไม่ได้โดนถามอะไรเยอะ แอล เอ ยังควบคุมให้ใส่แมสนะคะ ร้านค้าก็ยังปิดบริการเร็ว ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปโยก็ใส่แมสตลอดเวลา วันนี้ก็พักผ่อนออกมาเดินเล่นให้หายง่วงหน่อย ยังแต่งตัวไม่ค่อยออกฮ่าฮ่าหยิบอะไรได้ใส่ก่อน ตอนนี้เวลาที่นี่สามทุ่มค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พรุ่งนี้โยจะเริ่มวิ่งวอร์มร่างกายก่อนแข่ง ดีใจที่ได้กลับมาสนามนี้อีกครั้งค่ะ ได้รับการต้อนรับจากสปอนเซอร์ดีมากๆ และที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ จะทำให้สนุกเต็มที่ค่ะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ